Tranetalk talk ความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดรีโมทปิดแอร์แต่แอร์ไม่ปิดเป็นเพราะอะไร ใครที่เคยเจอปัญหานี้มาดูกันค่ะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง หนึ่ง มีการตั้งใช้งานฟังก์ชัน Blow ไว้ โดยฟังก์ชัน Blow เป็นระบบไล่ความชื้นจากคอยล์เมื่อเรากดปุ่ม Blow ที่รีโมท ภายหลังจากปิดแอร์ เครื่องจะยังทำงานต่ออีกประมาณ สิบ นาที อย่าตกใจเพราะหลังจากนั้นเครื่องจะปิดเองหรือสามารถยกเลิกการทำงานฟังก์ชันนี้ได้โดยการกดปุ่ม Blow อีกครั้งให้สัญลักษณ์บนหน้าจอรีโมทหายไป สอง กรณีที่กดปิดแอร์ที่รีโมทแต่เครื่องไม่มีสัญญาณตอบรับ อาจเกิดได้จากอุปกรณ์เสียหาย เช่น ด้ามรีโมท จอรับสัญญาณ หรือแผง control ในเครื่องเสียหาย ให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบว่าอุปกรณ์ชิ้นส่วนใดที่เสียหาย และเปลี่ยนอุปกรณ์ชิ้นนั้นค่ะ สาม กรณีที่กดปิดแอร์ที่รีโมท เครื่องมีสัญญาณตอบรับและแฟนคอยล์ก็หยุดทำงานแต่ condensing ยังคงทำงานอยู่ เกิดจากแผง control เสียให้ทำการเปลี่ยนแผง control ใหม่ค่ะ อย่าลืมใส่ใจดูแลเครื่องปรับอากาศอย่างสม่ำเสมอ เพื่อการพักผ่อนที่แสนสบาย สวัสดีค่ะ